ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่า การที่เราไปทำงานในบริษัทหนึ่งเนี่ยนะครับ นอกจากความคาดหวังในเรื่องของเงินเดือน สวัสดิการหรือความก้าวหน้าแล้ว มันมีความเสี่ยงอะไรซ่อนอยู่บ้าง หลายๆท่านนั้นอาจจะนึกไม่ถึงครับว่าวันดีคืนดี บริษัทที่เราทุ่มเทแรงกายแรงใจให้ อาจจะกลายเป็นฝันร้ายที่เรานั้นคาดไม่ถึงเลยก็เป็นไปได้ เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับ มันเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยครับ เมื่อวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองครับ ที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าชื่อดังอย่าง NETA Auto ในประเทศจีนนะครับ ภาพที่เราเห็นกันนี่นะครับ ก็คือภาพของพนักงานหลายร้อยชีวิตเลยครับท่านผู้ชม พวกเขามารวมตัวกันไม่ใช่เพื่อเฉลิมฉลองนะครับ แต่เพื่อวัตถุประสงค์เดียว นั่นก็คือการทวงถามเงินเดือนที่บริษัทค้างจ่ายพวกเขาอยู่นั่นเอง เป้าหมายของการรวมตัวครั้งนี้ครับ มันก็พุ่งตรงไปที่ห้องทำงานของประธานและก็ CEO ของบริษัทที่มีชื่อว่าคุณฟั่น ยฺหวินจั๋ว พนักงานจำนวนมากนั้นเดินทางมาที่นี่ในวันแรกของการกลับมาทำงาน เพื่อปิดล้อมห้องทำงานของเขา และต้องการคำตอบที่ชัดเจน สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าการค้างค่าจ้างครับ คือการที่ท่าทีของคุณฟันครับ จากในคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่ออกมานะครับ เราก็เห็นเลยครับว่าแทนที่คุณฟันนั้นจะแสดงความเสียอกเสียใจ หรือกล่าวขอโทษพนักงาน เขากลับมีท่าทีฉุนเฉียวอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ถึงขนาดที่ว่าแสดงอาการเหมือนพร้อมที่จะลงไม้ลงมือกับพนักงานได้ทุกเมื่อเลยทีเดียว แล้วแทนที่จะชี้แจงในเรื่องของเงินเดือนนะครับ เขากลับตั้งคำถามสวนพนักงานไปว่า เราทำงานร่วมกันในบริษัทนี้มาตลอดทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ล่ะ แม้พอพูดจบนะครับเขาก็เดินเข้าห้องทำงานแล้วก็ปิดประตูใส่หน้าพนักงานไปเลยครับ ทิ้งให้พนักงานจำนวนมาก ยืนอยู่ข้างนอกด้วยความโกรธแล้วก็ความสิ้นหวัง หลายคนครับตะโกนถามว่า นี่มันมีทัศนคติแบบไหนกันแน่ครับ คนเป็นหนี้ทำไมถึงหยิ่งผยองได้ขนาดนี้ สถานการณ์เริ่มวุ่นวายขึ้นไปเรื่อยๆแล้วครับท่านผู้ชม เมื่อมีคลิปอีกตัวหนึ่งครับ เผยเห็นว่าคุณฟั่นนะครับพยายามที่จะออกจากที่เกิดเหตุหลังจากที่คุยกับตำรวจเพียงครู่เดียว พอพนักงานเห็นนะครับว่าเขาน่ะพยายามจะหนีก็รีบลุกขึ้นมาล้อมเขาไว้ทันทีครับ แต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าขัดขวางอย่างรุนแรง มีการผลักแล้วก็ลากพนักงานบางคนลงไปกับพื้นเลยนะครับ สุดท้ายแล้วคุณฟั่นนั้นก็สามารถออกจากห้องทำงานไปได้ โดยมีการคุ้มกันของตำรวจนั่นเอง เรื่องราวนะครับมันก็ไม่ได้จบแค่นั้นครับท่านผู้ชม เพราะหลังจากนั้นไม่นานครับก็มีคนวงในบริษัทเนต้านี่ครับออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมผ่านโซเชียลมีเดีย ซึ่งมันทำให้เราครับได้เห็นภาพที่มันชัดเจนและน่าตกใจยิ่งขึ้นไปอีกครับ TikToker ท่านนี้ครับก็เล่าว่าปัญหาการค้างจ่ายน่ะมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะครับ เพราะว่ามีพนักงานที่ได้รับผลกระทบมากถึง 6,000 คน โอ้โห นี่มันแทบจะทั้งหมดของพนักงานในบริษัทเลยนะเนี่ย โดยแต่ละคนนะครับจะถูกค้างค่าจ้างเป็นเงินหลายหมื่นหยวนเลยทีเดียว แต่ที่มันเจ็บปวดไปยิ่งกว่าการไม่ได้เงินเดือนนั้นก็คือ การที่บริษัทครับเอาเงินจากพนักงานไปด้วย ท่านผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกครับ โดยบริษัทครับอ้างว่ามีการออกหุ้นบริษัทให้กับพนักงานบางคน ก็หลงเชื่อครับ ถึงกับไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อซื้อหุ้นตัวนี้เลยนะครับเพราะหวังว่ามันจะเป็นการลงทุนที่ดีในอนาคต แต่สุดท้ายแล้วเป็นยังไงล่ะครับ พนักงานนั้นกลับบอกว่าหุ้นที่ว่าเนี่ยครับมันก็ไม่มีอยู่จริงซะอย่างนั้นแหละ เงินที่จ่ายไป ก็ตรวจสอบไม่ได้เลยครับว่ามันหายไปไหน ในขณะที่บัญชีของบริษัทตอนนี้มันก็มีเงินเหลืออยู่เพียงแค่ 283 หยวนเท่านั้นเองครับ แล้วเงินมันหายไปไหนหมดล่ะ พนักงานครับก็ต่างสงสัยว่าเงินก้อนใหญ่นั้นน่าจะเข้าไปอยู่ในกระเป๋าของเจ้านายเรียบร้อยแล้วล่ะครับ เพราะมันมีข้อมูลเปิดโปงออกมาว่าตัวเจ้านายเองเนี่ยครับได้ทำการโอนเงินจำนวนมหาศาลครับผ่านบริษัทต่างๆ ถึง 17 แห่งไปยังต่างประเทศ แถมยังไปซื้อวิลล่าสุดหรูครับบนเกาะเซนโตซาที่สิงคโปร์อีกด้วยนะครับ นี่มันก็เลยเป็นเหตุผลครับว่าทำไม พนักงานบริษัทนั้นถึงไม่อยากปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไป ตอนแรกพวกเขาก็คิดครับว่าเจ้านายน่ะอาจจะหนีไปต่างประเทศแล้ว แต่พอรู้ว่ายังอยู่ในห้องทำงาน ก็เลยต้องมาทวงถามกันให้รู้เรื่องตรงนี้นะครับ แล้วทางออกของเรื่องนี้คืออะไรครับคำตอบล่าสุดที่พนักงานได้รับครับก็คือ บริษัทไม่มีเงินจ่ายแล้วครับ แจ้งให้พนักงานนั้นไปทำงานจากที่บ้านส่วนเรื่องเงินเดือนที่ค้างไว้น่ะหรือเงินค่าหุ้นที่ถูกหลอกไป ทั้งหมดนั้นจะถูกผลักให้ไปอยู่ในกระบวนการทางกฎหมาย กลายเป็นภาระผูกพันหรือพูดง่ายๆก็คือ กลายเป็นหนี้สินของบริษัทไป ซึ่งบล็อกเกอร์ท่านนี้ครับก็ตั้งข้อสังเกตไว้อย่างน่าสนใจเลยครับว่าหนี้สินที่ไม่สามารถชำระคืนได้ จะมีประโยชน์อะไร หรือพูดง่ายๆเลยครับก็คือ มันเหมือนเป็นแค่กระดาษเปล่าๆเท่านั้นเองครับใครจะไปคิดนะครับว่าการตั้งใจทำงานให้กับบริษัทแห่งหนึ่งจะกลายเป็นความเสี่ยงครั้งใหญ่ในชีวิตได้ถึงขนาดนี้ แล้วคำถามสำคัญก็คือ เรื่องราวทั้งหมดนี้ครับมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับท่านผู้ชม จากบริษัทที่เคยรุ่งเรืองมีอนาคตสดใสทำไมถึงมาถึงจุดที่ล่มสลายได้ขนาดนี้ จากข้อมูลที่ถูกเปิดเผยออกมานะครับ มันก็เหมือนกับว่าบริษัทแห่งนี้ทำลายตัวเองครับ แทนที่พวกเขาครับจะรักษาฐานที่มั่นคงของตัวเองเอาไว้ NETA Auto นั้นกลับทุ่มเงินมหาศาลเพื่อที่จะพยายามผลิตรถยนต์ระดับ high-end หรือรถยนต์หรู ซึ่งมันไม่ใช่ทางของตัวพวกเขาเลยครับ มีการใช้เงินไปถึง 500 ล้านหยวนเลยนะครับ เพียงเพื่อเปลี่ยนโลโก้ของบริษัท และยังมีการจ่ายเงินเดือนให้กับ CEO สูงถึงปีละ 30 กว่าล้านหยวนอีกด้วย เป็นการใช้จ่ายเงินอย่างไม่ลืมหูลืมตาเลยทีเดียว และผลกระทบจากเรือที่กำลังจะล่มนี้แหละครับ มันก็ไม่ได้มีแค่พนักงาน 6,000 ชีวิตเท่านั้น แต่ยังลุกลามไปถึงเจ้าของรถยนต์ NETA อีกกว่า 4-5 แสนคันเลยนะครับท่านผู้ชม ลองนึกภาพตามนะครับ ตอนนี้ระบบในรถยนต์ของพวกเขานั้นไม่ได้รับการบำรุงรักษา แล้วจะเป็นยังไงครับ ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ ยังมีตัวแทนจำหน่ายอีกกว่า 300 แห่งที่กำลังเดือดร้อนครับซัพพลายเออร์ที่ส่งชิ้นส่วนให้ก็ติดกับดักหนี้ไปด้วย ถึงขนาดที่ว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านแบตเตอรี่อย่าง CATL ก็ยังถูกบีบให้ต้องแปลงหนี้ที่ NETA ติดไว้ให้กลายเป็นหุ้นเลยครับ ภาพที่มันสะท้อนความล่มสลายได้ชัดเจนที่สุดก็คือภาพของสำนักงานใหญ่ในเซี่ยงไฮ้ครับ เมื่อวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง บริษัทได้ประกาศให้พนักงานทุกคนนั้นทำงานจากที่บ้าน ระบบควบคุมการเข้าออกออฟฟิศนั้นถูกปิด ป้ายชื่อบริษัท NETA Auto ที่เคยติดอยู่ด้านนอกอาคารก็ถูกรื้อถอนออกไปหมดแล้วครับ ที่มันน่าตกใจก็คือ มีคนวงในครับบอกว่าพวกเขาเพิ่งจะย้ายมาที่สำนักงานใหญ่แห่งใหม่นี้นะครับ ได้ไม่ถึง 10 วันเองนะครับ ถ้าไม่นับรวมวันหยุด แล้วก็ต้องประกาศปิดตัวลงไปแบบนี้เรียกได้ว่ามันเร็วโขเลยนะครับแบบนี้นะส่วนตัวประธานแล้วก็ CEO คุณฟั่นก็ได้เดินทางไปยังเมืองถงเฉียงมณฑลเจอเจียง ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงงานนะครับ และมันก็น่าเสียดายมากครับท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าเรารับย้อนเวลากลับไปดูนะครับ NETA Auto นั้นก่อตั้งขึ้นในปี 2014 แล้วก็เคยพุ่งขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของแบรนด์รถยนต์พลังงานใหม่ในปี 2022 ด้วยยอดขายกว่า 152,000 คันเลยนะครับ แต่พอมาถึงปี 2023 สถานการณ์นั้นมันก็ดิ่งลงเหวอย่างรวดเร็วเลยครับจนกระทั่งเดือนมกราคมปีนี้นะครับ ยอดขายในจีนนั้นเหลือเพียงแค่ 110 คันเท่านั้นเองครับ จาก 150,000 เหลือ100เดียว โอ้โห มันน่าใจหายจริงๆนะครับ แน่นอนครับว่าพอสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ ปัญหาในด้านกฎหมายมันก็มาเป็นพรวนเลยครับ ตอนนี้บริษัทนั้นมีคดีบังคับคดีรวมๆแล้วกว่า 100 คดี มูลค่ากว่า 150 ล้านหยวน ถูกปรับฐานละเมิดกฎหมายคุ้มครองแรงงาน เพราะมีการได้รับคำสั่งให้แก้ไขแล้วแต่ก็ยังเพิกเฉยครับส่วนแผนการกอบกู้บริษัทมันก็ดูจะมืดมน มีข่าวว่าแผนการหาเงินทุนใหม่นั้นล้มเหลวไปแล้วครับ และนักลงทุนที่ยังอยากจะช่วยก็จะมีเงื่อนไขสำคัญข้อเดียวครับ คือต้องปลดคุณฟั่น ยฺหวินจั๋วคนที่เป็นผู้ก่อตั้ง และก็ CEO คนปัจจุบันออกจากตำแหน่งครับ เรื่องราวยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกครับ เมื่อมีข่าวว่าอดีต CEO คนก่อนหน้านี้ครับอย่างคุณจ้างหยงก็ได้เดินทางไปที่สหราชอาณาจักรตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วครับทำให้เกิดการคาดการณ์ต่างๆ นานามากมายนะครับ ตอนนี้เองหลายๆคนในจีนก็เริ่มมองว่า NETA Auto ครับจะกลายเป็นเหมือนกับเกนออโต้แห่งที่ 2 ไปแล้ว ซึ่งเป็นอีกหนึ่งบริษัทรถยนต์ครับที่ล้มเหลวไปก่อนหน้านี้ และที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นก็คือ มีบางคนครับเริ่มมองไปถึงบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง BYD ว่าอาจจะกลายเป็นหรือไม่นะครับ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่าวิกฤตในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าของจีนมันอาจจะกำลังก่อตัวรุนแรงกว่าที่เราเห็นก็เป็นไปได้ครับ เรื่องราวของ NETA Auto นะครับที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้นะครับท่านผู้ชมมันก็ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นแบบโดดเดี่ยวเลยนะครับ แต่มันเป็นเหมือนกับยอดภูเขาน้ำแข็งที่กำลังจะบ่งบอกถึงระดับปัญหาโครงสร้างที่มันใหญ่กว่านั้นมากในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าของจีนครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่นานครับบริษัทอย่าง Ji Yue Auto ครับ ซึ่งเป็นรถยนต์ที่พัฒนาร่วมกันระหว่างไปตู้กับ จีดี้นั้นก็เจอเข้ากับปัญหาข้อพิพาทในเรื่องค่าใช้จ่ายแบบเดียวกันเป๊ะๆนะครับ CEO นั้นถูกพนักงานล้อมตัวไว้ในออฟฟิศเป็นเวลา 72 ชั่วโมงเหมือนกันเป๊ะ นี่ยังไม่นับรวมบริษัทอื่นๆครับ อย่างเวลมิสเตอร์หรือฮิปพินออโต้ที่เจอกับปัญหาไปก่อนหน้านี้แล้วครับ มันสะท้อนให้เห็นถึงสงครามราคาที่ดุเดือดในประเทศที่บีบคั้นจนแม้แต่อุตสาหกรรมเหล็ก แล้วก็เหล็กกล้าของจีนยังต้องออกมาวิจารณ์เลยครับว่า ผู้ผลิตรถยนต์กำลังผลักภาระทั้งหมดมาให้กับซัพพลายเออร์ต้นน้ำอย่างพวกเขา จนแทบไม่เหลือกำไรแล้วครับ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าบริษัทรถยนต์เหล่านี้น่ะเอาเงินจากไหนมาทำสงครามราคากันคำตอบที่น่าตกใจก็คือ พวกเขาไม่ได้ใช้เงินสดของตัวเองนะครับ แต่ใช้เงินของซัพพลายเออร์หรือคู่ค้าที่ส่งชิ้นส่วนให้นั่นเองครับผ่านเครื่องมือที่เรียกว่าตั๋วแลกเงินครับพูดภาษาชาวบ้านให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ คือตั๋วแลกเงินเนี่ยที่ว่าเนี่ยมันก็คือ IOU หรือสัญญาว่าจะใช้หนี้ที่บริษัทนั้นออกให้ซัพพลายเออร์แทนนั่นเองครับ มันไม่ใช่เงินสดนะครับ มันเป็นแค่กระดาษหรือข้อมูลในระบบที่บอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายเงินให้นะ ซึ่งบริษัทครับจะจ่ายได้จริงไหมก็ต้องไปวัดดวงกับความน่าเชื่อถือของบริษัทนั้นๆเอาเองครับ มันจึงกลายเป็นความลับของอุตสาหกรรม ที่ตอนนี้เนี่ยมันก็ได้ถูกเปิดโปงออกมาแล้วนั่นเองครับ แล้วเพื่อที่จะทำให้ท่านผู้ชมครับได้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ผมจะขอยกตัวอย่างจากบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง BYD ที่หลายคนรู้จักกันดีครับ พวกเขาเองจะมีระบบที่เรียกกันว่า Di-Chain ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าซัพพลายเออร์รายย่อยนั้นส่งของให้ BYD แล้ว กว่าจะตรวจของออกใบแจ้งหนี้ รอฝ่ายการเงินดำเนินการก็ปาเข้าไป 2-3 เดือนแล้วครับ พอครบกำหนดจ่ายเงินตามสัญญา ซึ่งอาจจะนานถึง 127 วัน BYD ก็จะยังไม่จ่ายเป็นเงินสดนะครับ แต่จะออกใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่า Di-Chain มาให้แทนครับ แล้วซัพพลายเออร์ต้องทำไงต่อครับ ก็ต้องถือ Di-Chain ที่เป็นเหมือน IOU นี้ไปรออีก 180 วัน หรืออีกครึ่งปี ถึงจะเอาขึ้นเป็นเงินสดได้นั่นเองครับ ท่านผู้ชมลองบวกเลขตามผมดูนะครับ รวมๆแล้วนะครับซัพพลายเออร์นั้นก็ต้องรอเงินนานถึง 307 วัน เกือบ 1 ปีเต็มๆเลยครับ นี่มันก็คือการเอาเงินของคนอื่นที่หามาอย่างยากลำบากไปหมุนเพื่อขยายธุรกิจของตัวเอง โดยไม่ต้องเสียค่าดอกเบี้ยเลยนะครับ และถ้าเกิดว่าซัพพลายเออร์รายไหนล่ะครับทนไม่ได้แล้วก็ หรือว่าต้องการเงินสดด่วนนั้นก็จะสามารถเอา Di-Chain ไปขึ้นเงินได้ก่อนนะครับ แต่ว่าก็จะถูกหักดอกเบี้ยในอัตราที่สูงถึง 8 แล้วก็ 10% เลยทีเดียว ซึ่งส่วนมากแล้วบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าครับ พวกเขาก็จะได้เงินจากซัพพลายเออร์พวกนี้นะครับ ที่มันถูกนำไปถล่มในสงครามราคา ขายรถกันแบบขาดทุนเพื่อแย่งชิงส่วนแบ่งตลาด เอาเงินไปทุ่มกับการออกแบบที่ฉูดฉาดฟังก์ชันที่ไม่จำเป็น แต่ไปลดต้นทุนด้านความปลอดภัย และความทนทานแทนครับ สุดท้ายนั้นก็ได้กลายเป็นขยะอุตสาหกรรมที่ลูกค้าใช้แล้วก็ร้องเรียน และที่เลวร้ายที่สุดก็คือ มีข้อสงสัยครับว่าผู้บริหารบางคนนั้นรู้ดีครับว่ากำลังทำอะไรอยู่ เป้าหมายของพวกเขานั้นอาจจะไม่ใช่การสร้างบริษัทที่ยั่งยืน แต่คือการสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเอง แล้วก็โยกย้ายถ่ายเททรัพย์สินออกไปต่างประเทศ ตรงนี้นะครับที่มันย้อนกลับมาหาผู้บริโภคอย่างเราเรามีเจ้าของรถคันหนึ่งครับได้พูดไว้อย่างน่าคิดเลยนะครับ แล้วก็เจ็บปวดมากนะครับ เมื่อผู้ผลิตรถยนต์นั้นไม่สามารถจ่ายค่าจ้างได้ กุญแจรถในมือของคุณนั้นจะยังปลอดภัยอยู่หรือเปล่า มันเป็นคำถามที่จี้ใจดำมากเลยนะครับ เพราะว่าบริษัทถ้าเกิดว่าอยู่ไม่ได้ การรับประกันตลอดชีพจะกลายเป็นอะไรนะครับ การอัปเดตซอฟต์แวร์ มันจะหยุดชะงักลงไหม อะไรในอีก 10 ปีข้างหน้าว่าเราจะหาได้จากที่ไหน แล้วรถยนต์มือสองของเราหรอครับ มันจะเหลือมูลค่าเท่าไหร่ เมื่อคนงานในโรงงานไม่มีขวัญและกำลังใจ สกรูบางตัวมันก็อาจจะถูกมองข้ามไปก็เป็นไปได้ใครล่ะครับจะกล้ารับประกันคุณภาพได้อีกต่อไปแน่นอนครับว่าทางการจีนนั้นพวกเขาก็เริ่มเห็นแล้วครับถึงหายนะที่มันกำลังก่อตัวขึ้นนี้ครับล่าสุดนั้นจึงได้มีการออกกฎระเบียบที่เข้มงวดขึ้นมาทั้งจากคณะกรรมการพัฒนาและปฏิรูปเซินเจิ้นแล้วก็กระทรวงอุตสาหกรรมเพื่อบังคับให้ผู้ผลิตรถยนต์นั้นต้องจ่ายเงินให้กับซัพพลายเออร์ภายใน60 วันและที่สำคัญก็คือต้องจ่ายเป็นเงินสดห้ามใช้วิธีการชำระเงินที่ไม่ใช้เงินสดอย่าแลกตั๋วเงินอีกต่อไปเพื่อพยายามนำอุตสาหกรรมทั้งหมดนั้นกลับเข้าสู่วงจรที่มันควรจะเป็นนั่นเองครับหลังจากที่เรารับได้เห็นความพยายามของทางการจีนในการเข้ามาจัดระเบียบอุตสาหกรรมรถยนต์แล้วนะครับคำถามต่อไปก็คือมาตรการเหล่านี้เนี่ยมันจะช่วยแก้ไขปัญหาได้จริงๆหรือเปล่ามันจะเพียงพอที่จะหยุดยั้งวิกฤตที่กำลังลุกลามนี้ได้หรือไม่ครับประเด็นนี้เองก็มีผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งครับคือรองศาสตราจารย์เฉินกังโม่จากมหาวิทยาลัยตำกังในไต้หวันครับท่านได้ให้มุมมองที่น่าสนใจและก็ลึกซึ้งมากครับท่านบอกว่านโยบายที่ออกมาใหม่นะครับมันก็เป็นเหมือนกับการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุครับท่านชี้ว่าปัญหาที่แท้จริงเนี่ยมันฝังรากลึกมากกว่านั้นครับมันมาจากความไม่สมดุลของโครงสร้างเศรษฐกิจและก็นโยบายของจีนโดยเฉพาะความเสี่ยงจากตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่ล่มสลายและก็ปัญหาหนี้สินของท้องถิ่นที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขท่านวิเคราะห์ว่านโยบายของรัฐที่ทุ่มสุดตัวอัดฉีดเงินอุดหนุนเข้าไปในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้านี่นะครับที่มันได้สร้างวงจรอุบาทของการแข่งการตัดราคาขึ้นมาแล้วภาพมันก็ชัดเจนครับเมื่อเรานั้นดูที่ตัวเลขครับท่านผู้ชมข้อมูลจากปีนะครับ 2024 ก็บอกว่าปีเดียวเนี่ยมีรถยนต์ในจีนกว่า 200 รุ่นที่ลดราคาพอมาถึงเดือนพฤษภาคมปีนี้ครับปี 2025 ครับก็มีอีกกว่า 100 รุ่นที่ลดราคาตามกันมาโดยบางรุ่นนั้นลดราคาลงไปมากกว่า 50,000 หยวนเลยนะครับผลก็คือกำไรของทั้งอุตสาหกรรมนั้นมันหดหายไปอย่างน่าใจหายแล้วครับล่าสุดนั้นก็เหลือแค่ประมาณ 3.9% เท่านั้นเองซึ่งมันต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมการผลิตทั่วไปเสียแล้วครับแล้วในสงครามราคาที่ดุเดือดนี่เองครับมันก็ได้ให้กำเนิดปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดขึ้นมาอย่างหนึ่งครับนั่นก็คือรถมือ2 0 กิโลเมตรครับท่านผู้ชมเคยเห็นรถมือ2แบบ0 กิโลเมตรไหมครับมันคือรถยนต์ใหม่เอี่ยมที่ยังไม่เคยวิ่งเลยแม้แต่กิโลเดียวแต่ถูกนำมาขายในฐานะรถยนต์มือ2ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะครับก็เป็นเพราะว่าตัวแทนจำหน่ายนั้นถูกกดดันอย่างหนักให้ต้องระบายรถเพื่อเอาเงินกลับมาครับพวกเขาต้องการมีเงินสดได้หรือครับพวกเขาก็เลยต้องหาทางเลี่ยงกฎการตั้งราคาขายรถใหม่ของทางการครับการติดป้ายว่าเป็นรถมือสองนั้นทำให้พวกเขานั้นสามารถตั้งราคาได้อย่างยืดหยุ่นมากขึ้นการทำแบบนี้มันก็ไม่ต่างจากดาบสองคมเลยนะครับท่านผู้ชมในแง่หนึ่งนั้นมันคือการช่วยให้ผู้ผลิตรถยนต์นั้นตกแต่งตัวเลขยอดขายของพวกเขาให้มันดูสวยหรูขึ้นได้แต่ในอีกแง่หนึ่งครับมันก็ทำลายระบบ ราคาของตลาดทำลายผลกำไรของตัวแทนจำหน่ายเอง และที่สำคัญเลยคือมันทำลายสิทธิ์ของผู้บริโภคที่จะได้เป็นเจ้าของรถยนต์มือหนึ่งจริงๆครับ สุดท้ายแล้วนะครับ รองศาสตราจารย์โม่ก็สรุปไว้อย่างเฉียบคมเลยครับว่าตราบใดก็ตามครับที่รัฐบาลจีนเนี่ยยังคงมุ่งหน้าขยายกำลังการผลิตอย่างไม่ลืมหูลืมตาโดยไม่สนใจความต้องการที่แท้จริงของตลาดมันก็จะนำไปสู่การผลิตที่ล้นเกินอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ ความหลงใหลในการผลักดันตัวเลข GDP มันก็ได้ทำให้อุตสาหกรรมทั้งหมดนั้นต้องติดอยู่ในกับดักของวงจรอุบาทที่ว่านี้นะครับ คือการแข่งขันกันเองภายในอย่างรุนแรง การทำสงครามราคา การหาทางทุจริตปลอมแปลง และสุดท้ายที่สุดเลยครับก็คือการล่มสลายครับ เรื่องราวทั้งหมดนะครับของ NETA Auto แล้วก็วิกฤตอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าในจีน มันจึงเปรียบเป็นเสมือนกับบทเรียนที่สำคัญเลยนะครับท่านผู้ชม มันแสดงให้เห็นว่าเบื้องหลังความสำเร็จที่ดูยิ่งใหญ่นั้นอาจจะเต็มไปด้วยกลไกที่บิดเบี้ยว แล้วก็เปราะบางที่รอวันพังทลาย หากนโยบายของมหภาคขาดความสมดุล และมองข้ามพื้นฐานความเป็นจริงของตลาดไปสำหรับในคลิปนี้ครับก็หวังเลยครับว่าท่านผู้ชมนั้นจะได้รับทั้งข้อมูลแล้วก็มุมมองใหม่ๆจากการเดินทางสำรวจเรื่องราวนี้ไปพร้อมกันครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เลยเหนือสิ่งอื่นใดแล้วก็ถ้าคิดสิ่งไหนแล้วมันไม่เบียดเบียนคนอื่นนั้นก็ขอให้สมปรารถนาครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกๆการติดตาม สวัสดีครับ